มกทายก ใช่ไหม ใช่ ไม่สวยจ้ะ หัวก็ล้านฟันก็เหยิน จริงคนเขาว่าแม่ ไม่เห็นจะสวยเลย ไม่หัวก็ล้านฟัน <laughs> สายตาสั้นหรือยาวคะ ก็คือถ้าใส่แว่นเนี่ย จะมองอย่างเงี้ยชัด แต่มองไปนู่นอ่ะไม่ชัด แต่ถ้าไม่ใส่อ่ะมองไปนู่นชัด มองอย่างเงี้ยไม่เห็น เขาเรียกสั้นหรือยาวคะ <laughs> ช่างเถอะขำๆ พิธีกรทางศาสนาค่ะ อ๋อ อ้าวเราไม่ใช่มรรคทายกเหรอคะ สายตายาว ก็จะต้องเปลี่ยนแว่นใหม่อีกแล้วนะคะ เพราะว่าไปนั่งทับค่ะ บางทีเราถอดเนี่ย มันมองไม่เห็นจะมันมั่วๆอยู่ตามอย่างเงี้ย นั่งทับเรียบร้อย อืม ใจสลายมาก เมื่อก่อนน่ะเราคิดว่าทำไมคนแก่จะต้องใส่แว่น ใส่ทำไมพูดก็ เออใส่ก็น่ารำคาญจะต้องเก็บเก็บเข้าเก็บออก จริงอะ พออายุมากเรารู้แล้ว เหตุผลใดจึงต้องใส่แว่น พอใส่แล้วโลกสดใสขึ้นเยอะค่ะ ถ้าวันไหนไม่มีแว่นนะโห วันนั้นทำแว่นหายเยอะป่ะ หาแบบเงือบพักเลยอะ ตายอยู่ไม่ได้เลย อยู่ไม่ได้เลย คิดอย่างเดียว คิดแม่มากเนี่ย ไม่ได้เจอกันเลย ใครอะ เออ ใช่ใช่ หนูตัดแว่นใหม่มาดูลิเก ไกลมองเห็น <laughs> เออ จะเป็นไหม ใครเป็นแบบแม่บ้างนอนทับแว่นเนี่ย โอ้โห โมโหมาก โมโหตัวเองนะคะ ดูขานี่เสียไปเลย ดูดิ เนี่ย แล้วขาเขาไม่เท่ากันด้วยนะ เห็นปะ ข้างเนี้ย จะหักอยู่แล้ว ไปเปลี่ยนก็ไม่มีเวลาเลยดูดิค่ะ โถชีวิต แชมป์หลานเอกพงศ์ อ๋อ จ้ะจ้ะจ้ะ อืม ประจำเลย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ขาดแว่นเหมือนขาดใจใช่ค่ะ เออ โอ้โห พอดังกรอบนี่นะ ใจสลายเลยอะ เล็บสีสวยไหม ไปเรื่องแว่นไปเรื่องเล็บเนี่ย นี่ อืม ชีเตือนอีกแหละ เราทำอะไรผิดเนี่ย ขอเป้าหมายสักสามอันได้ไหม สวัสดีค่ะ สวยจ้าแม่จ๋า นุเหมือนแม่มาก เป็นคนมีเหตุผลสุดๆ คนเราก็ต้องเอาเหตุผลมาคุยกันนะคะ ต้องเอาความถูกต้อง อย่าเน้นความถูกใจ แล้วทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามที่กำหนดกันไว้ อืม สวัสดีทั้งแปดร้อยกว่าคนนะคะ ไม่เยอะหรอกจ้า นุดื้อกว่าค่ะ ธรรมชาติ อ้าว คุณพ่อก็ไลฟ์เหรอ สวยแป๊บเดียวละแม่ ปล่อยได้แป๊บเดียวละ เดี๋ยวก็คันหน้า คันตา คันนู่นคันนี้ก็มัด โอ้ไลฟ์ค่ะ พ่อบน <laughs> เอาแล้วกัน นี่คนดูก็ออกไปนะ เมื่อกี้มีตั้งพันคน นี่เหลือแปดร้อยกว่าคน ไปค่ะ อืม เพิ่งไปติ้งเลี้ยงกาแฟพ่อมา โอ้โห ขอบคุณจ้า ขอบคุณแทนคุณพ่อนะจ้า เดี๋ยวปลุกพระเอกรุ่งฟ้าก่อนค่ะ
ครับแม่
ตื่นหรือยังครับพระเอกรุ่งฟ้า
ตื่นแล้วครับเดี๋ยวกำลังจะอาบน้ำแต่งตัวครับ
เสร็จประมาณสองโมง
อ่ะประมาณนั้นครับ
โอเค โอเค ตื่นแล้วค่ะ โอ้ พอหนูจะเตรียมหัวเราะดังๆ อย่าคาดหวังกับแม่มากนะคะ อาจจะผิดหวังก็ได้ แม่อาจจะไม่ได้เล่นดีขนาดนั้นก็ได้นะคะ อืม อ๋อ เดี๋ยวไปต้องไปอุดหนุนลิฟต์ลูกชายอยู่แล้วค่ะ พี่นุไม่ต้องปลุกค่ะ เดี๋ยวคนขับรถเขาปลุกนะคะ พี่นุเขามีสมุนอยู่ค่ะ เดี๋ยวคนขับรถเขาปลุกนะคะ ไม่ดีก็ดูค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ สวัสดีป้านีแกงใต้ค่ะ นี่ก็เตรียมหาชุดอยู่นะคะ ชุดเป็นยายคอย จริงๆแล้วยายคอยนี่เขาไม่ต้องแต่งตัวสวยหรอกนะคะ เขาแต่งกันแต่เรามัน เราชอบอะ หาดูย้อนหลังค่ะ แม่เล่นสนุก <laughs> เดี๋ยวจะมาบอก อุ้ยแม่ด่ากฤษดาหนูฟังไม่ได้ ไม่ได้นะ สวัสดีค่ะคุณสมนึก อุ้ยปนีแกงใต้มาอีกแล้ว หัวใจมาแล้ว ดอกกุหลาบมาแล้ว อ๋อ น่าจะใส่ไม่ได้นะคะ ลูกนุ่นนั้นแม่น่าจะใส่ได้ขาเดียวนะคะ อุ้ย ดอกกุหลาบเยอะแยะอีกแล้ว ป้านีขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เนี่ย เป้าหมายเหลืออีกสามอัน อุ้ยป้านีขึ้นป้ายเป็นผู้ให้ของขวัญ แหม พี่แมวนี่บนหลังคานี่จริงๆเลย อุ้ย ป้านีนี่เป็นผู้ให้ของขวัญอันดับหนึ่งเลยนะคะ ได้จะได้ชัก เดี๋ยวถ้าด่าแล้วรับไม่ได้นะ เออ <coughs> ขอบคุณพยันค่ะ นี่ได้มีหน้าทึ่งแล้วเหลืออีกสองอันเป้าหมายครบสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจขอบคุณทั้งแปดร้อยกว่าคนค่ะ รับได้จากสนุกดี สามีที่บ้านลงทุนไปซื้อโปรเจกต์อะไรนะ โปรเจคเตอร์มาให้นอนดูลิเกบอกนอนดูให้สบายอุรา <laughs> นี่เขาตามใจหรือเขาประชดเราเนี่ยนอนดูให้สบายอุราเนี่ย อืม แล้วเมื่อคืนที่บอกว่าให้นอนกันแล้วอย่าเสียงดัง ที่ฝาก คุณพวกคุณก็คือลูกสาวแม่แล้วฝากไปบอกลูกเขยได้บอกเขากันปะคะ ว่าแม่เขาบอกมา ได้บอกไหม หนูเถียนไม่ทันหรอก คุณลม ละ คุณลม ให้พยันนะคะ นี่ได้งานแล้วหมีหน้าทึ่งเหลือเหลืออีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีกสองอัน อันเดียวนะคะ อีกอันเดียวเป้าหมายครบแล้ว <laughs> โอ้ยขอบคุณคุณออมค่ะ พยันหนูให้เยอะแยะเลย นะคะ <laughs> จ้า จะขำค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะคืนนี้พูดไม่ชัดนะ อืม ขอบคุณพยันค่ะ รอลุงฟ้าแต่งตัวก่อนค่ะ แม่รีวิวเติ้ลหน่อย เติ้ลเป็นเด็กดีน่ารักมาก แล้วเป็นเด็กที่เสมอต้นเสมอปลาย เป็นเด็กที่ไม่เคย ไม่เคยแบบว่าไงอะอวดโอ้ว่าตัวเองน่ะ คนชอบเยอะนะ คนจะอย่างนั้นอย่างนี้กูจะต้องแอคไม่มีเลยค่ะ เติ้ลนิสัยดีมาก นิสัยดีถึงดีมาก ยังไงก็ได้ เล่นเรื่องอะไร พี่แนทเล่นเรื่องอะไร จะให้ทำอะไรผมก็ทำ วันนี้แม่คอยจะด่าหนูหรือจะด่า <laughs> เออ เออใช่พี่พี่สวัสดีพี่ละเอียดนะคะ อืม อ๋อเมื่อคืนต้องนอนออฟฟิศ <laughs> เออ พูดถึงเติ้ลเนอะเติ้ลเป็นเด็กน่ารักมาก แล้วพูดกับแม่นะหนูทุกคำ หนูทุกคำไม่มีผมนะครับ หนูทุกคำ อืม เด็กนิสัยดี นิสัยดีมากค่ะ แล้วไม่ได้ขี้แอค ไม่ เอ่อ ไม่เคยคิดเลยว่า เออ กูเนี่ย อ่า ต้อง ต้อง ต้องแอคนะ เพราะคนเริ่มชอบอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเลยนะคะ ทำอะไรก็ช่วย พี่แนททำอะไรอะ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเดินมาแม่วันนี้เล่นเรื่องอะไรล่ะ เล่นอะไรอย่างเงี้ย อืม ค่ะ <laughs> โอ้ยขอบคุณพี่น้อยค่ะ อู้ เป้าหมายทะลุแล้วชัยโย เฮ้ย เดี๋ยวนี้เป้าหมายแม่ทะลุง่ายนะ ถึงจะเป็นของเล็กน้อยแต่เราก็ดีใจนะคะ อืม ขอบคุณทุกคนที่ส่งของฝันให้นะคะ เขาบอกให้เอาใหม่ แล้วทำไมแม่มันตั้งอันอื่นบ้างไม่ได้อะ อ๋อ คนที่ให้ก็คือสี่คนที่ได้ทะลุเป้าหมายนะคะ อืม สวัสดีค่ะ เออ ออยถวายสบายให้แม่ เมื่อวานเห็นเขาไปซื้อไม่ใช่เหรอจ๊ะ คืนนี้ดำดงได้ใส่สบายใหม่เยอะแยะแหละ โอ้ยขอบคุณจ้า คุณ คุณน้ำใช่ไหม แม่ต้องเหมาลิปสติก ทาคนเดียวเนี่ยนะ เหมาหมดเลย เดี๋ยวใช้ไม่ทันน่า แม่ยังไม่ได้ถวายเลยค่ะ การถวายของแม่น่ะมันยากมาก แม่จะต้องหา เอ่อ อะไร ใส่กฤษดา ถ้าไม่มีจริงก็น่าจะเป็นซาเล้ง ไม่งั้นก็สาลี่ รถสาลี่นะคะ เอากฤษดาใส่แล้วก็เข็นไป อุ้ยเป้าหมายสำเร็จอะไรเนี่ย แม่จ๋าสองทุ่มยังจ๋า แม่มองว่าถ้าไปเล่นงานวัดอะ ถ้าเราไปเจอรถปูนอะ ที่ช่างก่อสร้างทำอะ แม่จะเอากฤษดาใส่ไป แล้วก็เข็น <laughs> แล้วให้เติ้ลเข็น จริง ใช่ จริงแม่คิดเอาไว้นะ อืม จริง คิดจริง ชัยนาทไกลมันร้อยกว่าโลค่ะ นี่เป้าหมายสำเร็จไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ เป้าหมายเล็กๆน้อยๆแต่แม่ก็มีความสุขนะคะ <laughs> เอาปานีมาอีกแล้วปานีส่งดอกกุหลาบอีกแล้ว โอ้โห อุ้ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ อุ้ยปานีให้เยอะอีกแล้ว คุณพ่อลงไลน์มาหาแม่มาค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบจากคุณ อ่า ข้างบนชื่ออะไรนะ F E R N N N อ่านไม่ออกนะคะ แต่ขอบคุณค่ะ คุณพิยาดา ใช่ป่ะไม่รู้ แม่หารถเข็นผัก <laughs> อะไรเป้าหมายสำเร็จอีกแล้วมันมีแต่ดอกกุหลาบใช่ไหมกฤษดาเขาจะขี้อายหน่อยอะค่ะเขาก็จะไม่ค่อยกล้าหรือเปล่าแค่นั้นแหละประเด็นเอ่อปีนี้ไม่ได้มาเล่นบ้านคุณสุชาติเหรอไม่ได้ไปค่ะเขาไม่ได้หานะคะกฤษดาดุไหมไม่อะค่ะทีนี้หน้าเขาเป็นยังไงก็เหมือนคนแบบตาตีแบบหน้าเหมือนคนหน้าบึ้งอะถ้าไม่ยิ้มอะดูไลฟ์สดแล้วเพลินจ้ะเห็นแม่ส่งดอกกุหลาบไม่เป็นรถเข็นปูนก็จริงๆอะแล้วก็ให้เติ้ลเข็นนะคุณนึกภาพเอาเลยค่ะก็เอางี้ถ้าวันไหนนะแม่ไปเล่นที่วัดไหนก็ตามถ้ามันมีรถเข็นปูนนะคะก็วันนั้นแหละค่ะนะคะถวายวันนั้นนะคะคอนเซปต์เราต้องเป็นรถเข็นปูนด้วยนะคะ <laughs> เออรอนะคะมาช้าหน้าก็ไม่แต่งตื่นก็สายมาก็ช้าหน้าก็ไม่แต่งนะคะเดี๋ยวหาก่อนค่ะมีวัดไหนก็วัดนั้นนะคะ <laughs> แล้วก็ให้เติ้ลเป็นคนเข็นโอ้ยลงทุนซื้อรถเข็นปูนไม่ไม่ลงทุนค่ะซื้อมาแล้วเดี๋ยวมันแค่เอามาเข็นเล่นเนี่ยนะแล้วก็จะเอาไปไว้ไหนอะจ๊ะอืมจริงแล้วแม่ทำจริงเชื่อดิจริงวันนี้เล่นเรื่องดำดงค่ะเจ้าภาพขอมานะคะไม่ไม่ไม่สงสารแค่ก้อนแล้ววันคิดจะไม่นะคะไม่ต้องซื้อนะคะเดี๋ยวไปหาแถวงานวัดวัดไหนที่วัดที่เขามีก่อสร้างอะนะคะแน่นอนเจอวัดนั้นนะคะอ๋อค่ะขอบคุณค่ะนี่สำเร็จอีกแล้วเพราะแม่กดน้อยใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่ากดเยอะๆทำยังไงนะคะบ้านหนูมีแน่วันนี้ฝันใจไม่ได้มาค่ะฝันใจไม่ได้มาหลายคืนเหมือนกันแหละเพราะว่าที่บ้านเขามีงานนะจ๊ะ จ้าเจอกันสามสิบเอ็ดนะจ๊ะ แล้วพรุ่งนี้วัดหนองมนยังไม่รู้เลยค่ะต้องถามเจ้าภาพ เดี๋ยววันนี้รถอย่าซื้อกันนะคะไม่ต้อง <laughs> คุณอย่าอย่าซื้อกันนะคะไม่เอานะคะ เออไม่ได้ไม่ต้องซื้อนะคะอย่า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  นะคะ วันนี้มีของเก็บไปทางกฤษดาไหมวันนี้ไม่มีนะคะแต่วันนั้นมีค่ะ